โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องทันเอ็กดีนะครับ วันนี้เรามาเล่น MTA นะครับผมเซิร์ฟ เซิร์ฟมาครับผมเม เมกาหรือเมกะก็ไม่รู้นะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิดนี้ไม่ดู นะครับ
Megatown.
ได้ยินปะไอ้เหี้ย เนี่ย
Megatown.
นะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับ จะเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ ก็มาเล่นได้นะครับผมเซิร์ฟแบบเหินรถชิวๆนะครับนะ เป็นเซิร์ฟแบบแนวเหินรถเลยนะครับ เพราะว่ารถที่นี่ศูนย์บาททุกคันนะครับ อ่า ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม นะ ก็เป็นแบบสำหรับแบบใครที่สนใจเหินรถเนี่ยนะครับ มาเหินเซิร์ฟนี้ได้เลยนะครับ ก็คือแบบ เหมือนแจกฟรีแล้วก็กล่องซ่อมด้วยนะครับ กล่องซ่อมก็ศูนย์บาทนะครับ นี่เห็นไหมครับ กล่องซ่อมผมซื้อมาเนี่ย สี่สิบหกกล่องอ่ะ เออ คิดเอาแล้วกัน นะครับรถที่นี่แรงๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ขับดีมาก ก็คนเล่นตอนนี้ครับ อยู่ ตอนเล่นคนนี้ก็มีอยู่กี่คนเนี่ยแปดคนนะครับ นะครับผม คนเล่นน้อยนะ อันนี้เพราะมันมันมันเซิร์ฟสำหรับแบบพวกแบบฝึกเหินอะไรพวกนี้นะครับ นะ ก็ลองมาฝึกเหินกันได้นะครับ MTA นะครับ ก็มีในคอมเท่านั้นนะครับ ไม่มีในนี้นะ โอ้โห ดูดิ มีคนขับนั้นด้วย รถที่ผมขับอยู่ก็เป็น ซี แปด นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ที่ขายรถนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปให้ดู โอเค ตอนนี้ก็มาเหินรถเล่นๆได้นะครับ แบบเบื่อๆมาเหินรถเล่นอะไรพวกนี้มาเล่นกับเพื่อนนะครับ นะ ก็ทำคลิปก็ผมก็มาทำคลิปเนี่ยนะครับ ครับใครที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ จะทิ้งลิงก์นี้ขอโทษครับโทษครับ นี่นะครับผมแล้วก็ผมก็ ซี แปด เก็บก่อน อ่า เดี๋ยวพาไปดู นะครับ ก็มีตำรวจเนี่ยนะ เห็นไหมตำรวจสองคนสามารถจกปูนได้ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็นี่เห็นไหมครับ มี จี ที อาร์ มี จี ที อาร์ ห้าสามหนึ่ง เห็นไหมครับ อาร์ สามสอง อะไรเนี่ย อาร์ สามสาม อาร์ สามห้า จี ที อาร์ ห้าสิบ อะไรเนี่ยนะครับ รถกบ เอ้ย รถกบก็ซื้อได้ดิ นะครับ ก็นี่เห็นไหมครับ เจ็ดร้อย อะไรเนี่ย ซี แปด อี เค อะไรเนี่ยครับ เต็มหมดเลยนะครับ เรามา ลองมาหาเล่นกันดูนะครับ มี อาร์ สามสาม มีอะไรพวกนี้ด้วยครับ ลองมาเล่นกันดูนะครับผมนะ ก็มีให้เล่นเยอะเลยนะครับ ลองมาเล่นดูนะครับผม นี่เห็นไหมครับ มีรถให้เล่นเยอะมากนะ อืม คือมันเยอะจริงอะนะครับ อี โว อะไรพวกนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้โห อ่า เดี๋ยวซื้อด้วยแล้วกันนะ เห็นไหมครับ ศูนย์บาท แล้วก็รถพวกนี้ก็เป็นรถโดนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ รถโดนะ พวกนี้ก็เป็นรถโดแล้วนะครับ ถ้าหลังจากนี้ก็เป็นรถโดหมดแล้วเห็นไหมครับ ไอ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด อะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นรถโดเห็นไหมครับ รถโดหมดแล้วนะพวกนี้ โอเค ก็ skin ที่นี่ก็แจกฟรีเหมือนกันนะครับแป๊บนึงนะ ขออนุญาตถอดไอ้นี้ได้ปะ ถอดกระเป๋าเนี่ยได้ปะ ไม่ได้เหรอ โห โอเค โหรถโคตรเยอะเลย ตอนนี้ก็เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราเล่นรถอะไรเดีย เฮ้ยผมอยากเล่นรถกบว่ะ เยดโดรถกบทุกคน
อ่าพี่ชายพี่ชายเออมันได้เปลี่ยนรถตรงไหนเหรอขี่รถอ่ะ
เฮีย ต้องไปเปลี่ยนที่อู่ครับพี่ชาย
ฮะอูเอออูตรงไหนเหรอครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอาแล้วเขายิงกันทำไมอ่ะ งง
อ๋อเลยครับ
เฮ้ย เฮียแล้วเนี่ย ขี่เก็บก่อนเนี่ยผมจะเล่นรถเอ่อ รถอะไรเดียมีอะไรเนี่ยโหมีเยอะอ่ะผมซื้อมาดูดิ เอาไปเล่น อาร์ สามสอง แล้วกันอ่ะ เอ้ย ไม่อยากเล่น อาร์สามสอง
เอ้ยผมผมติดอ่ะ
ว่ะ เอ่อเอา ซี แปด แล้วกันนะ ซี แปด ซี แปด คันเดิม นะครับ ซี แปด โอเคไป เดี๋ยวเราไปเหินกันดีกว่า ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นแจกเหินเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ไปเหินที่หนึ่งแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เหินที่หนึ่งก็ตรงนี้นะครับ ตรงลานสเก็ตนะครับผม ให้เราขับลงมาตรงนี้นะครับ เอ้า อะไรวะเนี่ย เชี่ย ก็ตอนนี้สามารถชี้ได้ด้วยนะครับ แบบเหมือนแบบ FiveM เลยนะครับ ชี้ได้นะครับ กด กดคลิกขวานะครับ ชี้นะครับผม นะ นี่ ก็ลงมาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ขี่วนมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ขี่ตรงมาเลยครับผม นี่ครับ เหินขึ้นนี่ นี่ จริงๆมันต้องขึ้นตรงนู้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปใหม่ อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวไปใหม่นะครับ โอเคมา นี่นะครับ ขึ้นมา ปาดขวานิดนึง นะครับ ก็จะขึ้นมาบนหลังคาตรงนี้เลยนะครับ ขึ้นมาบนหลังคาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเล่นได้เลยครับ เราจะไปทางไหนนะครับผม ก็แล้วแต่คุณเลยนะครับผม เคไปเหินที่สองเลยนะครับ มาครับ เหินที่สองก็ตรงนี้เลยนะครับผม นี่ครับ หักขวาขึ้นมานะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ เหินที่สอง นะครับผม เรามาฝึกเหินฝึกอะไรกันดูนะครับ เหิน ไอไอเหินที่สองตรงนี้ก็ ก็มันก็จะเหินไปไม่เหมือนกันนะ เราก็ต้องเลือกมุมเลือกเลือกการเล่นอะไรดีๆนะครับ ต้องเลือกเล่นดีๆด้วยนะครับ นะ โอเค ไปเหินที่สามเลยนะครับ นี่นะครับ เหินที่สามก็มาทางเดิมเลยนะครับ แต่เราจะตรงไปนะครับผม มา ไปเลยครับ โอเค มาตรงนี้ครับ เหินไปเลยครับผม นี่ เห็นไหมครับ เราก็มาตรงนี้ ก็ลงมาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหม แล้วเราก็สามารถไปหาเหินต่อได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเหิน เหินที่สี่ใช่ปะเออ ที่สี่นะครับ โอเคมา ต่อเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องตัดละ โอเคครับ เหินที่สี่ก็มาตรงนี้นะครับ ขับมาเลยนะครับผม ระวังด้วยนะครับตรงนี้ เล็งมุมดีๆครับ แล้วก็ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ขึ้น เดี๋ยวขอใหม่นะครับ เอาใหม่ โอเคครับ เอาใหม่ เมื่อกี้ ถ้า ถ้าเหินดีๆ มันก็จะขึ้นไปบนนั้นนะครับ ขึ้นไปบนหลังคาตรงนั้นนะครับผม เหินนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะ นี่นะครับ ก็จะขึ้นมาบนหลังคาอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็เลือกเล่นได้เลยนะ จะลงไปข้างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า มาต่อตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้ นะครับ ต่อได้หมดนะครับ ก็เลือกเล่นกันได้โอเคไปเหินที่ห้าเลยนะครับ โอเคครับเหินที่ห้าก็ตรงนี้นะครับขับขับวนกลับมานะครับ นี่นะครับผมเหินนี้น่าจะมีคนรู้อยู่แล้วนะครับ นี่เหินนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับผมนี่เห็นไหม ก็ชิวๆครับเหินชิวๆนะครับผม โอเค ไปเหินต่อไปเลยนะครับ โอเค มาเหินต่อไปนะครับ เหินนี้เอ่อถ้าผมเหินผิดพลาดอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีเหินนี้ไม่ถนัดด้วยนะครับ นานๆทีเหินนะเหินนี้นี่ครับก็จะขึ้นมาประมาณนี้ เหินง่ายๆนะแต่ว่ามีโอกาสหลุดก็ห้าสิบห้าสิบนะครับ ห้าสิบห้าสิบนะมันก็ต้องอยู่ที่ตอรอด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาจกปูนให้ดูแล้วกันนะครับ จะมาจกปูนให้ดูนะครับ ถ้าตอรอไล่นะนะครับ จะมาจกปูนให้ดูเลยนะครับเคลียร์ไปเหินต่อไปเลยนะครับผม โอเคครับมาเหินต่อไปก็ที่ท่อเหมือนเดิมนะครับผมนี่ให้เราขับมาทางนี้นะครับ ขับมานะครับผม แล้วก็หักซ้ายขึ้นเลยนะครับ นี่ ก็ แป๊บนึงนะครับ ถ้าเหินดีๆมันก็จะขึ้นไปบนสะพานนะครับ แต่ถ้าแต่ถ้ารถแรงๆหนุ่นมันมันเลยไปถึงตรงนี้แล้วโอเคเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ โอเคครับเอาใหม่นะครับ ถ้าครั้งนี้พลาดอีกก็คือไม่เหินแล้วครับ ก็ลองไปเหินกันดู นะครับผม โอเคนะครับ ก็มันจะขึ้นไปบนสะพานนะถ้าเหินดีๆไอ้ที่ทำไมผมเหินครั้งแรกแล้วมันได้วะ พอแม่งมาทีแม่งเหินไม่ได้สัตว์รวย โอเคครับไปต่อเหินต่อไปแล้วผม ต่อไปก็ตรงนี้นะครับขับมานะครับผมก็ ขึ้นตรงนี้นะครับ ก็มันจะขึ้นไปบนตรงนั้นนะ แต่เมื่อกี้ผมมาแรงไม่พอนะต้องมาแรงๆ ใหม่ นี่ครับ ขึ้นนี่ ทำไมอยู่ทำไมอ่ะเหี้ย เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เจอแม่ง หาไม่ได้แล้วว่ะ นี่มองมาครับ ชิวๆ ได้ละ โอเคครับไปเหินตัดไปแล้วกันนะครับ โอเคมาเหินตัดไปนะครับขี่มาทางนี้นะทางทางท่อนี้มีหลายเหินมากนะแล้วก็ลองไปหาเล่นกันดูนะครับผมโอเคมาเหินถัดไปนะครับ เหินนี้เหินมองนางนะครับเหินมองนางนี่ครับผมมาตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ โอเค ขออนุญาตซ่อมรถก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เซิร์ฟนี้ก็มีหมัดหนึ่งคนด้วยนะครับสามารถต่อยได้นะ โอเค ก็ลองเลือกเล่นกันดูนะครับมีหลายเหินนะที่ผมแจกไปนะครับโอเคลองไปเหินต่อไปแล้วนะครับ โอเคครับมามาเหินต่อไปนะนี่ก็เป็นแบบเหินทางด่วนนะครับลองมาหาเหินดูนะครับทางด่วนมันก็เหิน ง่ายแต่ถ้ารถดีได้นะครับ เหินนี้ก็เหินที่ก็ ดูเลยนะ ก็เอาเหินที่มัน work นะ อย่างนี้นะครับผม ก็ฟรี ลงมาเลย ก็ลงไปเลยแล้วก็เลือกอะไรว่าจะไปทางไหนนะถ้าไปทางท่อก็ต้องไปทางนู้นนะ ก็ลองไปเหินดูนะครับ ก็เหินร้อยนี่ผม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันร้อยน่าจะทางท่อมันก็ ก็มีหลายเหินต้องไปเลือก ก็ต้องเลือกหาเหินไปดูนะครับว่าจะเหินไหนนะครับผมนะมันก็มีเหินหลุดร้อย ก็มีอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปให้ดูแล้วกันนะครับผมโอเคไป โอเคครับมาเหินต่อไปนะครับเหินต่อไปก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับใกล้กับของปลานะนี่ นี่นะครับขับมานะครับก็เห็นเห็นตรงนี้นะครับขี่ลงไปเลยนะครับนะครับ ก็จะเหินลงมานะครับผมเหินนี้ก็ เหินนี้ผมว่าสักหกสักหกสิบเปอร์เซ็นต์นะ นะครับก็เอ่อเพราะบางทีตำรวจมันก็อาจจะบินขึ้นข้างบนนั้นนะครับแล้วเราก็ ซิ่งหนีไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเหินต่อไปเลยนะครับ โอเคมาครับคุณดูเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนรถกันดีกว่านะครับเราเบื่อรถนี้ละเรามาเปลี่ยนรถกันหน่อย เบื่อนี้ละ เราเบื่อที่แบบ เล่นรถกบไหน ไปเราเล่นรถกบกันดีกว่าแบบเบื่อดีกว่า กบ เรา เรามา รถกบก็แบบก็เล่นแบบไอ้นู้นนะครับก็น่าจะเล่นแบบพวกแบบ พวกแบบไอ้นู้นนะ ภูเขาอะไรพวกนี้นะครับผมนะ สำหรับเล่นแบบภูเขาเล่นพวกไอ้น้ำตื้นๆอะไรพวกนี้นะครับก็ เล่นได้นะครับ รถกบนะครับผม แต่ก็อยู่ที่เซิร์ฟนั้นนะครับว่าจะมีรถกบหรือเปล่านะแต่แต่ว่าขอเป็นเรือนกบแล้วกันนะเพราะส่วนใหญ่มันไม่มีรถกบ รถกบมันจะคว่ำง่ายนะครับโคตรคว่ำง่าย อ๋อรถนี้ รถไอ้รถนี้ปะรถเอ่อรถแจ็ค เจ เค เนี่ยใช่ปะ อันนี้ปะใช่เลยนะ โคตรแรง โห ใช่โห เยอะด้วยไง เอ้ยแต่มันอยู่ข้างบนเยอะ มีด้านหลังเขาโหลดนะครับ เที่ย รถโคตรสวยทุกคนนะก็ลองมาเล่นกันดูนะครับเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ ดิสคอด นะก็ลิงก์ ไอ พี ไว้ให้นะสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ ก็ เยี่ยมไม่กูบอกจะทิ้ง ไอ พี ไว้ให้กูก็บอกว่าให้ไปเอา ไอ พี ดิสคอร์ด เราจะเล่น อาร์ อาร์ ยูโรป่ะ ยูโรไม่เอาอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงคันหัว แรงสองสองกัน ใช้ได้นะมันไม่มี อา สามสี่แต่มันมีก็ไม่รู้นะแต่มันเป็นรถโจรหรือเปล่าไม่รู้ ไอ้เหี้ยแม่ง อา สามสองไม่แรงเลยว่ะ ยังไง ก็ได้ขายได้ด้วย อีโวปะ โวปะ โอนี่สำหรับแบบคนนั่งขี่อะไรพวกเนี้ย นะแบบแก๊งโอ้โหโหโหมันพุ่งจังวะ เลี้ยวก็ดีอยู่นะ โอ้ โคตรแรง โคตรแรงเลยทุกคน อะไรไม่ได้เฮ้ย โอ้ โห เคมีเคมีมีเซนเวอร์นะ ซีแปดนี่แหละ ซีแปดนี่แหละ ซีแปดที่หนึ่งในดวงใจนะ ไม่หรือว่าเราจะไปออกรถใหม่ดีกว่าทุกคนไม่เอาดีกว่าเนาะโอเคเดี๋ยวเราไป หาเหินกันดีกว่าเราไปเปลี่ยนเมืองกันบ้างดีกว่าเออว่ะ เราใช้แบบหาเมืองอยู่นะแบบเมืองเล่นไหนหาเหินเมืองนี่ มันซูมไม่ได้นะมันซูมเข้าหัวผมนะ ซูมไม่ได้เข้า เราจะพาไปเล่นเองทุกคนว่ามันโอ้โหมันเสียเวลา เอาดีกว่าเพราะส่วนใหญ่ทุกคนก็น่าจะเล่นอันนี้อยู่แล้วนะ เอ่อไอเมืองนี้เนี่ย แอล เอส เนี่ยนะครับ ก็ก็น่าจะเล่นแค่นี้เนี่ย เออแล้วก็มีคาดเข็มขัดด้วยนะครับ เอ่อตัวอะไรวะ เขาเรียกว่าตัวอะไรวะไอ ไอ เอ แอล ที ทุกคนเออ นะครับก็มีคาดเข็มขัดด้วยนะ ก็คาดเข็มขัดกันด้วยนะทุกคน E ซี ยี่สิบว่ะ อาสามห้านี่ผมก็มีแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูได้ มาแล้ว คือถ้าไปยังกับมีสูงสุด ทำไมเดี๋ยวมันขึ้นแปลกๆเลย อี เค นี่มันคืออะไรวะ ลองลองลอง ลองให้หมดเลย ไป โอ้ รถอะไรอ่ะ อุ้ยอ๋อฟอร์ดมาแตงเฮีย เยสฟอร์ดฟอร์ด เยส ฟอร์ดมาแตงนะทุกคนไม่ใช่ ก็เซิร์ฟนี้ก็มีแบบรถ รถให้เล่นเยอะเยอะมากเลยนะครับเซิร์ฟนี้นะ รถมีให้เล่นเยอะมากนะครับลอง ลองมาเล่นกันดูนะครับลองมาหาเล่นกันดูนะครับผมก็ ก็เหมือนแบบเซิร์ฟแจกรถอะนะอืมก็เซิร์ฟให้เหินรถกันเนี่ยนะครับ ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจก็เล่นได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะ สำหรับใครอยากเล่นก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ ดิสคอด ไว้ให้นะครับก็เข้าไปเอา ไอ พี ได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ถึงร้อย sub หน่อยเถอะคนดู นะครับผม เดี๋ยวผมมีอะไรแจกด้วยถ้าร้อย sub อ่ะเออนะครับรอดูได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะมีอะไรให้แจกด้วย นะครับโอเคฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ